โอเค สวัสดีครับ ผู้คงแก่เรียนทั้งหลาย แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาที่ติดตามฟังผมทั้งใหม่และเก่า นะฮะ คำสอน ของอาจารย์วิทย์หรือของตถาคต ความเป็นเช่นนั้นเองไม่มีอะไรมากก็มันเป็นความเป็นเช่นนั้นเองนะ กูจะบอกมึง ความคิดมันเกิดทีหลังพวกมึง <laughs> มันเกิดทีหลังนะเว้ย พวกมึงอะยังออกจาก ตรงนี้ไม่ได้พวกมึงเอามาเล่ากันนะโอ้ยความคิดปรุงแต่ง นู่นนั่นเราคิดไปเองนู่นนี่นั่นมึงจำเข้ามากูจะบอก มึงยังไม่เป็นผู้ หลุดพ้นออกจากบ่วงมาร ออกจากวัฏฏะสงสาร คือความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ นะฮะ มึงยังไม่อิสระในส่วนนี้จริงๆนะฮะ มึงแค่มโน ขึ้นมา จากความรู้ มึงคิดไปแล้วมึงค่อยรู้พวกมึง <laughs> นะฮะ กูบอกว่ากูรู้ก่อนคิดรู้ว่าหาอะไรก็ไม่รู้ กูไม่คิดอะไรกูไม่จำอะไรกูไม่รู้อะไร แต่กูรู้อยู่ นะ ความคิดเกิดทีหลังความรู้สึกเกิดทีหลังอารมณ์เกิดทีหลัง นะ งงไหมล่ะพวกมึง อย่าจำขี้ปากขี้ฟันไปพูดนะมึงจำปั๊บมึงจะเข้าความคิดมึงจะเข้าไปเก็บเลยมโนมึงอะ ถ้ามึงเอาไปสอนต่อ นั่นแหละมึงหลงแล้วหลงคำพูดกูนะ ก็บอกกูบอกว่า ความคิดเกิดทีหลัง ถ้ามึงยังวนอยู่นะมึงจะมี อัตตา มานะความรู้ ความรู้เนี่ยมันเกิดทีหลังพวกมึงนะกูจะบอก กูถึงมักพูดว่า เกิดมาเนี่ย เราไม่เคยรู้อะไรหรอกเพราะอะไรเพราะเรายังไม่มีปัญญาเด็กมันยังไม่ถูกสอน มันจะต้องมีปัญญาขึ้นมาก่อน ถูกสอนรู้จักนู่นรู้จักนี่ก่อนให้ขันมันทำงานก่อน มโนวิญญาณมันถึงเกิดขึ้นมาได้ แล้วมันก็กลายเป็นมโนวิญญาณกันหมดจิตมโนวิญญาณ นะฮะ ผมจะบอก ปัญญากูแทงตัวมโนวิญญาณเนี่ยกูทำลายส่วนเนี่ย กูเลยรู้ก่อนคิด ความคิดเลยเกิดทีหลัง เกิดทีหลังปัญญากู นะฮะ เขาถึงเรียกว่า สัมมาทิฏฐิเกิดญาณขึ้นมาเห็นไง เห็นชอบเลยดำริชอบได้ดำริไม่ชอบก็ได้เวลาสอนธรรมะกระแทกแดกดัน นะ มันเป็นการแสดงเว้ยในบางอย่าง นะครับ เพราะว่าความคิดเกิดทีหลังการดำริชอบมันเลยเกิดขึ้นทีหลัง นะฮะ เพราะบนโลกใบนี้ มันไม่มีอะไร แต่มันมีอยู่ ในความไม่มีมีอัตตาอยู่มี ตัวมโนวิญญาณที่มึงซ่อนอยู่ที่มึงหลงอยู่นะหลงรู้หลงคิดหลงทำ มันเลยสุดโต่งไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งนะฮะ เพราะมันมีความเชื่อลึกๆของมัน มันเชื่อว่าสิ่งที่มันรู้เป็นความจริง สิ่งที่มันคิด สิ่งที่มันดำริชอบหรือดำริไม่ชอบอะไรก็ตาม มันได้ซ่อนเร้น ทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนที่ห่อหุ้มด้วย อวิชชาตัณหาอุปาทานจิตมโนวิญญาณ นะ มันมีความยึดมั่นถือมั่นในนั้นอยู่นะในความไม่มีแต่มันมีอยู่มันมีความยึดมั่นถือมั่นอะไรบางอย่างอยู่เห็นไหม ที่มึงบอกว่าจิตว่งจิตว่างหาเหวอะไรจิตประภักสอน มึงคิดเอาไม่มีอะไรประภักสอนไม่มีว่างไม่มีอะไรหรอก เพราะมันมีอัตตามันมีความเชื่อชนิดนั้นมันมีการกระทำอยู่มันมีความรู้อยู่ ความรู้ว่ามันเป็นแบบนั้นแบบนี้ มันความรู้มันจะมาจากไหนก็มาจากความคิดการดำริของมึงอ่ะ มึงไม่เข้าใจมึงหลุดออกจากวังวนของมโนวิญญาณไม่ได้ พอความคิดมึงเกิดมึงก็หลงแล้ว มันมีความหลงอยู่หลงอยู่ในความคิดความจำ ความรู้สึก นะฮะนั่นแหละ มันจึงเกิดรูปละเอียดขึ้นมา เขาเรียกว่ารูปของมโนวิญญาณ เจ๋งเป้ง นี่คือส่วนเนี้ยแต่พวกมึงไม่มีวันรู้หรอก ไม่มีวันเข้าใจหรอก เพราะมึงยังไม่เป็นพุทธปัญญาจริงๆคำว่า สัมมาชอบสัมมาเนี่ย คือปัญญาสัมมานี่คือปัญญา ฮะ สัมมานี่คือปัญญาปัญญาที่แท้จริง ปัญญาพุทธะ ปัญญาของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไม่ใช่รู้ตื่นเบิกบานตื่นธรรมเนี่ยไม่ใช่ตื่นความรู้นั่น แบบนั้นน่ะไม่ใช่ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคือผู้ อยู่นอกเหนือ ไม่ใช่อยู่แบบเป็นตัวเป็นตนนะเว้ย อุปมาอุปมาคือผู้อยู่นอกเหนือของวัฏฏะสงสาร คือผู้พ้นออกมาจากสมมุติบัญญัตินะ พ้นจากความยึดมั่นถือมั่นพ้นจาก รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เป็นฝ่ายอัตตาตัวตนนะฮะ ต้องฟังให้เข้าใจ ไปเรื่อยๆก่อนนะ นะครับ ฮะ ผู้ที่ ยิ่งคงแก่เรียนยิ่งศึกษาธรรมมากเท่าไหร่ยิ่งกลายเป็นทิฏฐิมานะ ยิ่งเพิ่มอัตตาตัวตนนะ มันจะมีความคิดนำตลอดคิดวิเคราะห์ผิดถูก ตรงเนี้ย ถ้าคุณยังไม่ พ้นออกไปจากส่วนเนี่ย มันก็หลงได้หมดทุกคน มันจะมีความคิด ของตัวเองทุกคนมีความคิดความเชื่อเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นมันแค่อาศัยอาจารย์วิทย์ถึงบอกอาจารย์วิทย์จับพลิกออกมาจากตรงนี้ อาจารย์วิทย์ถึงบอกว่าความคิดมันเกิดทีหลัง นะ แต่มันต้องเห็นถูกก่อนข้อแรกเห็นด้วยญาณ การเห็นถูกปกติที่สัมมาทิฏฐิคอร์สสัมมาทิฏฐิ ก็คือการเห็นถูกก่อน เห็นว่าการดำริชอบมันเกิดขึ้นได้ยังไงวะ วาจาชอบมันเกิดขึ้นได้ยังไงวะอาชีพชอบมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงวะสติชอบมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงวะ สมาธิชอบเกิดขึ้นมาได้ยังไงปัญญาพุทธ ปัญญาชอบนั่นแหละทีเนี้ย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงมรรค8ข้อมันต้องรวมเข้าหากันก่อน นะมันถึงจะไม่สุดโต่งด้านใดด้านหนึ่งมันถึงจะอธิบายเป็นเหตุเป็นผล ถามได้ตอบได้อธิบายได้ นะฮะ แต่ไม่ใช่นอกทางนะคืออยู่ในมรรคไม่ใช่ถามแม่งมีไอ้เด็กคนนึงมาโทรมาถามโอ้ผมเลื่อมใสอาจารย์ผมศรัทธาผมมีคำถามอยากถามอาจารย์2ข้อแล้วถามผมแม่งไปเรื่อยอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องพวกนี้ ถามแบบนี้ผมขี้เกียจตอบ มันเป็นคนโลกโลกถามกันผมไม่สนใจที่จะตอบ แบบเนี้ย ไม่มีความคิดเห็นอะไรก็คิดเห็นแต่ว่าคนบนโลกใบนี้มันหลงในการที่พุทธศาสนาการอะไรของมันนะ ผมบอกคนเราเนี่ยมันมีความคิดเห็นของเป็นความส่วนตัวอยู่แล้วนะ เห็นถูกเห็นอะไร เห็นว่าโลกนี้ไม่เที่ยงถ้าแบบเนี้ย ใช่ เนี่ยถึงจะต่อกันไปได้ เราเกิดมาเพื่ออะไร มันมีหลายคนเกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาเพื่ออยากร่ำรวย เกิดมาเพื่อมีชีวิตดีๆ เกิดมาเพื่อทำงานเพราะความคิดของคนนะมันมีหลากหลายนะ อันนั้นมันออกนอกทางมันออกนอกมรรคมันเป็นความคิดเห็นของโลกคุยกันเลอะเทอะ นี่ฮะพวกมึงจึงหลงอยู่ในวังวนของความคิดหลงมโนอ่ะ หลงเข้าไปในความคิดความจำอยู่ในวังวนตรงนั้น ความรู้สึก ความรู้คนเดียว ฟังให้ดี ฟังกูพูดแล้วไม่ใช่ไปคิดเอานะเว้ย ความคิดมันเกิดทีหลัง ความจำมันเกิดทีหลัง เวทนาอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดมันเกิดทีหลัง แต่มันมีอยู่ตลอดมึงจะฝ่ากฎแรงดึงดูดตรงนี้ไปได้ยังไงมันต้องมีพุทธปัญญามันถึงจะหลุดออกจากอาสวะพวกนี้แรงดึงดูด กฎของ จักรวาลนะกฎของพลังงานนะ กฎของบิ๊กแบงนะฮะ เราอยู่ภายใต้อำนาจของ กฎของบิ๊กแบงหมดการระเบิดขึ้นของจักรวาลก่อนที่จะมีระบบกาแล็กซี่มีระบบสุริยะมีดวงดาวและมีมนุษย์ นะใช้เวลาหลายล้านล้านล้านร้อยล้านล้านล้านหมื่นล้านล้านล้านปี นะก็จะมีสิ่งมีชีวิตขึ้นมาได้เห็นไหม จะย้อนกลับไปแล้วหลุดออกจากกฎบิ๊กแบง นะ แรงดึงดูดทั้งหมดนั่นแหละพุทธเจ้าว่า มันพ้นไปนิพพานคือการพ้นไปนิพพานอธิบายสอนกันไม่ได้หาคำตอบ มาอธิบายเป็นเรื่องเป็นราว ไม่ได้มันเป็นการปรุงแต่งทั้งหมด เมื่อไหร่ อธิบายไปเราก็ปรุงแต่งเพื่อจะเข้าใจทั้งหมด มันก็อยู่ภายใต้อำนาจปรุงแต่ง แล้วมันก็หาวิธีที่จะทำหาวิธีอยากจะออกจากการปรุงแต่ง ก็หาวิธีปฏิบัติธรรมทำสมาธิฝึกสติ หรือศึกษา คัมภีร์ <laughs> เหมือนพวกโยคีฤาษี เดรัจฉีที่มัน ออกจากบ้านจากเมืองไปยกตนว่าเป็นผู้ หาทางหลุดพ้นเป็นให้เขากราบไหว้ให้เขาศรัทธา เห็นไหมฮะ เป็นแบบนี้ ทุกคนถึงธรรมตถาคตได้ถ้าเจออาจารย์วิทย์ นะฮะ ตามฟังอาจารย์วิทย์ไปเรื่อยๆสัมมาทิฏฐิการเห็นถูกเห็นอะไร เห็นความเป็นจริงว่าขวดก็คือขวด ที่กูสอนว่า นี่อะไรคิดไปแล้วแต่พวกมึงหลงเอาของกูไปสอนทั้งหมดจำกูไป กูแค่ปลุก ขึ้นมาเฉยๆว่าอ๋อ ขวดเนี่ย มันจะเป็นชื่ออะไรก็ได้คนทำคนแรกเขาบอกว่าขวดเพื่อจะได้ซื้อกันถูกสื่อสารกันถูกแค่นั้นเอง นี่มันเป็นแค่ ต้นทาง ที่ไม่ได้ยึดติดในภาษา แต่มึงยึดติดในความรู้ที่มึงรู้ว่าไม่ได้ยึดติดภาษาอ๋อผมเข้าใจแล้วภาษาไม่มีอยู่จริงนี่หว่าเราแค่เอาภาษามาใช้มันเป็นเพียงสมมุติเข้าใจแบบเนี้ยมันยังไม่ใช่ความจริง มันเกิดความคิดความเชื่อชนิดหนึ่งขึ้นมาเฉยๆกูกำลังจะชี้ให้เห็นตรงนี้แหละ เห็นข้างในว่า มึงบอกว่าเราหลงภาษาสมมุติ แต่มึงยังไม่เห็นความจริงว่า ความคิดมันเกิดทีหลังนะเว้ย โง่ที่สอนกันอยู่นั่นมึงหลงความรู้จากกูทั้งนั้นน่ะ นี่อะไรนี่ขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณกูบอกว่ามโนวิญญาณเนี่ยที่มันหลงความรู้อยู่เนี่ย พวกมึงอะเข้าใจแบบเนี้ย ภาษาเกิดมาจากสมมุติแต่ตัวนี้มันสอนมึงอะเนี่ยมันยึดเอาความรู้ทั้งหมด พวกมาฟังกูแล้วมาศึกษาธรรมจากกูเนี่ยมึงหลงตัวนี้อยู่ แล้วมึงก็กล่าวอ้างว่าเนี่ยขวดรูป ภาษาสมมุติเนี่ยมึงหลงอยู่หลงจำแล้วอยากตัวนี้มึงอยากสอนคน นะวิปลาสพวกมึงอะ โอเคจบแม่งแค่นี้แหละคลิปนี้ <laughs> สาธุครับสวัสดีครับ